ใครรู้จักลาบูบูกันบ้าง อย่าไว้ใจตุ๊กตาลาบูบูเด็ดขาด เพราะระวังมันจะพาเพื่อนมาจ้องเล่นงานคุณ วันนี้เป็นเรื่องราวของไคลี่ที่เพิ่งทำการบ้านเสร็จแต่จู่ๆเนี่ยก็มีไอ้ตุ๊กตาลาบูบูเนี่ยมาป่วน เอาอะไรก็ไม่รู้มาขีดการบ้านของเธอ ไคลี่เนี่ยก็ขู่ว่าอย่ามาแตะต้องการบ้านของฉันอีกเป็นอันขาด ต่อมาไคลี่เนี่ยกำลังดื่มน้ำอยู่ในห้องครัว แต่จู่ๆเนี่ยอีตุ๊กตาลาบูบูเนี่ยก็มาเปิดตู้เย็นทำข้าวของของกินกระจัดกระจายเต็มไปหมด แล้วพอแม่เธอเดินมาเห็นใช่ปะก็ถูกใส่ร้ายว่าเธอเนี่ยเป็นคนทำใส่ร้ายกันชัดๆทำให้ไคลี่เนี่ยโดนว่าเลยทุกคน และทำการยึดมือถือของเธอ จากนั้นเนี่ยเธอก็เลยจับไอ้ลาบูบูเนี่ยใส่ลิ้นชักไว้เลยเว้ย แล้วก็พูดกับไอ้เจ้าลาบูบูว่าแกเนี่ยทำให้ฉันมีปัญหาสาแก่ใจแกแล้วสินะ แล้วในคืนนั้นเองในขณะที่เธอกำลังนอนหลับอยู่เว้ย มันก็ค่อยๆออกมาจากลิ้นชัก แล้วก็ทำขยะเนี่ยกระจัดกระจายเต็มพื้นไปหมด แล้วพอเธอดูใต้เตียงเว้ยทุกคน เธอกลับเห็นไอ้เจ้าแก๊งลาบูบูเนี่ยมันพากันมาเต็มไปหมดเลยเว้ย คือมันพาเพื่อนมาป่วนด้วยเว้ย แล้วมันก็จัดการเธอ แล้วก็หัวเราะกันออกมาอย่างสนุกสนานไหนใครมีลาบูบูกันบ้าง มีสีอะไรกันบ้างนะ กดหัวใจแล้วคอมเมนต์บอกหน่อยว่าชอบลาบูบูสีอะไรกันบ้าง ระวังมันพาเพื่อนมาหานะ กดติดตามไว้นะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย